ผมมานพินกับ feelthai.blogspot.com นะครับ นี้อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหางหมูนะครับ แล้วก็มีอาหารตามสั่งด้วย ที่จังหวัดสตูลนะครับ เป็นซอยนคร ต่อกับถนนสตูลธานีครับ
ก็เราพิเศษไม่ใส่หาง
นี่ที่เห็นคือหางหมูนะครับ หางหมูเขาหั่นนะครับ สุกแล้วแล้วก็หั่นมาเรียงไว้นะครับเป็นเส้นต่างๆมีหมูแดงนะครับ
บะหมี่สองก้อนต้มยำ
แล้วก็มีผู้คนกำลังทยอยเข้ามาทานอาหารกันส่วนใหญ่จะเป็นพวกข้าราชการที่ทำงานแถวนี้นะครับ
ต้มยำก้อนหนึ่งไม่ก็
ก็ที่เห็นนะครับนี่ครับซูมไม่เห็นนี่คือหางหมูนะครับ จะมีกระดูกตรงกลาง แล้วก็มีเอ็นแล้วก็มีเนื้ออยู่รอบข้างนะครับ รสชาติมันจะออกหนึบๆนะฮะก๋วยเตี๋ยวหางหมู ผมเคยเห็น วันก่อนเพื่อนผมเนี่ยมิสเตอร์ฮอสเซียเนี่ยเขาทาน ก๋วยเตี๋ยวหางหมูที่สงขลานะครับอันนี้ผมมาบังเอิญเจอที่สตูลนะฮะ และนี่ครับเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะฮะ แนะนำว่าทานก๋วยเตี๋ยวต้มยำเพราะว่าผมว่าเขาปรุงรสต้มยำใช้ได้เลย ครับ นี่ครับถ้าเจอของแปลกก็ต้องลองทานหน่อยครับ ก็เนี่ยครับกำลังใช้ตะเกียบ คุยนะผมสั่งเป็นบะหมี่ครับ คุยขึ้นมาให้ดูครับ ก็จะมีหมูแดงนะครับ แล้วก็มีตัวนี้เป็นหางหมูนะครับ ดูให้สังเกตหางหมู ครับ ก็ถ้าเจอกันในคลิปอย่าลืม แวะไปกันที่บล็อกบ้างนะครับ feelthai.blogspot.com ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ